สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับอาพีนะครับกับร้านพุทธรัตน์ไทยไทม์ เจ้าเก่าคนเดิมนะครับ วันนี้ผมมาสอนวิธีการตั้งเวลาของเจ้านาฬิกา NAVI FORCE เอ็น เอฟ เก้าสองศูนย์แปด นะครับ ตอนนี้ก็เป็น เครื่องแบบสองระบบนะครับ มี ทั้งดิจิตอลนะครับ ตัวนี้นะครับมีไฟ แล้วก็อนาล็อกที่เป็นเข็มนี้นะครับ เครื่องนี้มีสองระบบใช้ถ่านสองก้อนนะฮะ ทีนี้การตั้งการตั้ง อนาล็อกนี่ง่ายๆ ตรงเม็ดมะยมตรงนี้นะครับ เหมือน ตามหลักนาฬิกาทั่วไปนะครับ อย่างตอนนี้บ่ายสองสี่สิบห้านะครับ เดี๋ยวผมตั้ง บ่ายสองสี่สิบห้า ผมตั้งมาที่นี่บ่ายสองสี่สิบห้าอันนี้เข็มเรียบร้อยนะครับ นะครับ นี่มีพายน้ำนะครับ ตรงเข็มมีพายน้ำด้วยครับ แล้วก็ทีนี้ ที่สำคัญคือ ที่ลูกค้าจะถามบ่อยๆ เป็นเรื่องของการตั้งของระบบดิจิตอลนะครับ อันนี้ให้เริ่มมาจากปุ่มตรงนี้เลยครับ นะครับ เข้ามารีเซ็ตตรงนี้เลยที่ปุ่มซ้ายล่างนะครับ กดเข้าไปครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง ครั้งที่สามนี้จนตัววินาทีกระพริบอย่างนี้นะครับ พอกระพริบเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มไล่โหมดนะครับ จะตั้งตรงไหนนะฮะ ทีนี้ตอนนี้บ่ายสองใช่ไหมครับ ก็ไล่ไปเลยครับ ไล่จนจนตรงนี้เป็นตัว H ก็คือ อ่า เนี่ยครับ โหมดนี้นะครับ ตัว H นี้นะครับ ให้ไปที่บ่ายสองก็เลขสิบสี่นะครับ โอเค ตอนนี้เป็นสี่สิบหกแล้ว ผมก็จะเลื่อนไปที่สี่สิบหก แล้วไล่มา อ่า ตรงนี้เป็นเดือนเดือนเก้านะครับ ที่กระพริบอยู่เนี่ย อันนี้ถูกต้อง วันที่ยี่สิบ อ่า เดือนเก้าถูกต้อง ไล่มาจะเป็นวัน วันที่ยี่สิบวันนี้ถูกต้องนะครับ อ่า เป็นวันพุธนะครับ ถูกไหมฮะ เดี๋ยวผมเช็คก่อน อ่า ถูกต้อง วันนี้วันพุธถูกต้องนะครับ นี่ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยละ นะครับ อันนี้ก็ถือว่าตั้งเสร็จเรียบร้อยละ เนี่ยครับ ใช้เวลาไม่นานประมาณไม่เกิน หนึ่งนาทีก็เสร็จละนะครับ ทีนี้มาดูตัวเรือนตัวนี้ รุ่นนี้มีทั้งเรือน ทองแล้วก็เรือนสีเงินนะครับ สั่งได้นะครับ มีสายสีดำ อันนี้สายสีดำ รุ่นนี้จะมีสายสีเขียว สายสีน้ำตาลด้วยนะครับ แล้วแต่ชอบก็สั่งได้ฝาหลังสแตนเลสนะครับ อย่างดีไม่มีลอกไม่ขึ้นสนิมนะครับ กันน้ำสามสิบเมตรนะครับ รุ่นนี้ เป็นรุ่นที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่ง สายหนังก็หนาดีครับ รับน้ำหนักตัวเรือนได้เป็น Genuine Leather นะครับ หนังแท้ หนาดีนะครับ แล้วก็ลูกค้าสามารถถ้าใส่เบื่อแล้วก็ไปเปลี่ยนได้ครับ ตามร้านทั่วไปเนี่ยไซส์ไซส์มันขนาดตัวนี้ ยี่สิบสี่ ครับ ยี่สิบสี่ มิล ไปหาข้างนอกเปลี่ยนได้เลยนะครับ ครับวันนี้ผมมาแนะนำในตัวของการตั้งเวลาด้วยของนาฬิกา NAVI FORCE สองระบบนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้ารุ่นใหม่ครับ สวัสดีครับ